สวัสดีพี่น้องมื้อนี้พาชมวิวชมบรรยากาศอีกแล้วเด้อมื้อนี้สิพาย่างเบิ่งผัก เบิ่งผักค่ะ อันนี้คนไทยทาง ยุโรปนี่เขาเอิ้น ตำลึงฝรั่งว่าซั่นว่า แต่ว่า กินทุกปีอยู่กะ มันบ่คือตำลึงฝรั่งรสชาติมันก็สิ ขมหน่อยหน่อย เอาไปต้ม เอาไปต้มรึสิเอาไปแกง ก็แซ่บอยู่แต่กินดิบบ่ได้มันขม ขมคล้ายคล้ายกับ มะระหั้นล่ะยอดมะระ เนาะค่ะนี่ แต่ว่า ยังบ่รู้สิเก็บบ่เนาะถ้าเก็บก็สิเก็บไปบ่หลายดอกพี่น้อง นี่ อาทิตย์ที่แล้วรึอาทิตย์ก่อนนี่มาเก็บอยู่ ยอดอวบๆเลยพี่น้อง เห็นบ่ จักหน่อยมันก็สิเป็นดอกไม้ดอกไม้ริมรั้ว ติด กับทางรถไฟเลยพี่น้องเบิ่งยอดอวบๆมันสิอดใจไหวบ่นี่หึสิบ่ได้เด็ดจักปั๊บจักหน่อยบ่อือ อือ แต่ว่าก็ ผักหลายหลายค่ะ โอ้ยอดนี่เบิ่งเบิ่งค่ะ อวบๆเลย รสชาติก็คือมะระอะเด้อพี่น้อง โอ้ลม ลมค่ะลมแรงมาก อืม เอาจักหน่อยเนาะ เอาไปผัด เอาไปผัดใส่ไข่ก็แซ่บเด้อพี่น้อง เอา อืมบ่เก็บหลายดอกเนาะ เก็บพอเพราะว่าผักมัน เยอะแยะโอ้ยเบิ่งยอดนั่นแหมเห็นนำบ่เห็นนำบ่เห็นบ่ <laughs> กำลังยาวสูงอวบ พู้นอยู่สูงสูงมีแต่อวบอวบ แต่ว่าก็หลายเด้อ โอ้ยคิดฮอดหมู่หมู่ก็อยู่เมืองไทยนานกลับแท้น้อ สาวผึ้ง ฟ้าวกลับมาเด้อได้ไปถ่ายคลิปนำกัน อืม เด็กน้อยฝึกใหม่ <laughs> ฝึกถ่ายคลิปใหม่เห็นนำบ่เห็นนำบ่เห็นนำบ่ค่ะอ่ะ อ่ะ อ่ะ เออเก็บหลายเนาะ เก็บหม้องละนิดละหน่อยไปเนาะ เอาไว้มันเป็นดอก เอาไว้เป็นดอกชมเชยงามๆเนาะ ปั๊บ อืม ส่ำนี้ล่ะ บัดทีนี้ เอามันใส่ไปทั่วทีปทั่วแดนเด้อเห็นบ่ <laughs> มีทั้งหมวกมีทั้งกระตามีทั้งน้ำอืมกระตาน้อยห้อยศอกค่ะ กระตาน้อยห้อยศอก เอาไว้ไปเที่ยวทะเลแต่บ่ได้ไปเที่ยวทะเลอันนี้ก็เป็น กุหลาบ กุหลาบป่ากุหลาบ ดอกมันก็ เก็บไป ตากแห้งเฮ็ดชาได้เนาะพี่น้อง เป็นจั่งใดน้อ เอาม่วนๆเนาะค่ะ ม่วนนำบ่ อ่า นี่ค่ะ ครับ ไปใจจังหวัดเนาะ โอ้ สูง อืม ผู้ใดเป็นหยังเนาะบัดนี้ รถ ถ้ามาจับข่อยเด้อ <laughs> ข่อยบ่ได้ลักดอก อันนี้มันเกิดหลายโพด ต้องเฝ้าย่างหนีกันเด้อ เดี๋ยวรถไฟมาดังวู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 ดังแฮงแฮงเด้อพี่น้อง สิพาย่างชมวิว พุ่น สิพาไปเบิ่งอันดอก ดอกไม้ เคยเห็นบ่นั่น อ่านว่าดอกคูณ ดอกคูณประเทศไทยว่าซั่นว่า <laughs> คือมาเกิดอยู่ไกลแท้น้อ เห็นบ่ค่ะ เห็นนำบ่ ปุ้ย ทางพี่เขาเอิ้นว่าดอกแคว่าติ แต่ว่าบ่รู้กินได้บ่กินได้เด้อนี่เคยเห็น อันยูทูบเบอร์ทางอื่นเขาลงอยู่ว่าดอกแคกินได้แต่เห็นแต่สีขาวที่เขาลงเนาะสีเหลืองบ่รู้ว่ากินได้บ่พี่น้อง ผู้ใดรู้ก็คอมเมนต์มาบอกแหน่เด้อค่ะ งามคัก ว่าเหลืองอร่าม งามตา สวยๆค่ะ สวยๆสวยๆรถไฟมาแล้วบ่ได้ยินกันเด้อ สวยงาม มีคนย่าง เอาสวัสดี สวัสดีพี่น้องก่อน สวัสดีพี่น้องก่อน พี่น้องเอ้ย สวัสดีเด้อ คันมักกะกดไลค์กดแชร์ให้ SL Lifestyle in Denmark เนี่ยเด้อค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ